น้องไม้ ครับ น้องน้ำชา
จะไม่แดงน้ำพี่แดง
มื้อนี้น้องไม้มาเล่นของเล่นนำพี่แทนเด้
เอายาเห็นของพี่แดง
อ อย่าเฮ็ดของพี่แทนน้องซ่า
ยึบยึบ
พี่แทนพี่แทนมาน้องเล่นหยัง พี่แทน น้องซ่า
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
พี่แทนมาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วศูนย์แล้วมื้อนี้ศูนย์แล้ว เคลียร์ดินอ้ายออก
เห็นไหม
น้องไม่เล่นอีหยังน่ะนะ
ภูเขา
เล่นภูเขา
ภูเขา
โอเค
ไม่เริ่มเลยภูเขาเลย
ครับ โอ้ตักมา
ภูเขา
เฮ็ดไหมเฮ็ดตอบไหมเฮ็ดตอบไหม พี่แทนเฮ็ดให้น้องแน่น้องเฮ็ดบ่เป็น
อ่ะ พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้
เออพูดแบบนี้พูดแบบนี้
ยึบยึบไปเรื่อยๆ
เห็นภูเขาไป
ภูเขาแล้ว
ภูเขาภูเขาเราเอาหยังตักไปดิ
ไม่ต้องตัก
เอาไม่โคตรตัก
ไม่ต้องตัก
บ่ต้องตัก
แต่ด้วยอย่างนี้บุดบุดบุด
น้องน้ำซ่า น้องน้ำซ่ากวนหมู
แปลงภูเขาไว้
เอาอีหยังแต่งภูเขาน่ะ น้องไม้เล่นหยังน่ะ
หยุด
ฮะ น้องไม้เล่นอีหยังน่ะน่ะ โอ้น้องไม้ตักขี้ดิน
ดาวภูเขา
โอ้น้องไม้ตักภูเขาพี่แท้ที่ยังน่ะ
โดนใบไม้
โอ้ยแต่งภูเขา
เพราะเราคือว่ามีอันนั้นแดง
เอาล่ะไปหาน้ำมาแต่งคือพี่แทนเถอะ หาน้ำมาแต่งแล้ว โอ้น้องชาน้องชาอย่าให้ภูเขาอาย
เฮ้ยพี่แห้งเฮ้ย
เอ้ยอย่าให้ภูเขาอายโอ้ย น้องกวนหมูย น้องกวนแต่หมู แต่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  เสียงรถแมคโครยังไงลูก
ดูตรงนี้เยอะ
ตูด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  เสียงขับแมคโคร
สวยงาม แต่งภูเขา แต่งภูเขา
จะแต่งภูเขา น้องไม้ อย่าแย่งของอายไหมล่ะอายแต่งภูเขาอยู่ น้องไม้ไปหาแต่งเอาตัว
นี่เด็กนี่มันเจนน่ะ
จ้า เอาหยังลูก ใจไปเบิ่งดู ใจเบิ่งดูอีหลาเฮ็ดหยัง อีหลาแต่งภูเขา ใส่กองดินอีหลาเดีย อีหลาเฮ็ดเด้อเฮ็ดกองดินอีหลาเด้อ
กล่องดินต้องง่ายๆเด้
ครับก่อนนี้มันต้องใหญ่ๆ
อุ้ย
โอ้ย
ให้กันแล้วกันแผ่นจับมา จับไม่เรียนให้กันแล้ว จับไม่เรียนให้กันแล้ว กัน
น้อง น้องไม้ตักดิน
อย่าอย่าให้มันตกใจหยุด หยุด
ไม่ใช่หยัง ไม่ใช่หยัง น้องชาขับรถห่าง
จี
ไม่รู้ป่าหรอวะทั้งหมด
ไก่จีจี
เป็นขั้นปัจจุบันเลย
ไก่จีจี จี
ไอ้เฮี้ยนหลังไม่วะ ไม่ได้เกมต่อ
เจียว
เดี๋ยวพันหนึ่งศูนย์ไม่เศร้าทำมือนี่อยู่นี่
หวาน ไหน
เบิร์ดเราเสียดาย
ไหนไหน
เรากินเราโดดมันหนีเรา มันเด้งวะ
มาแล้วของ
มันเด้งมันเตือนวะ
อ่า เอ้
เอาเด้งมาเลยกันเลยตัวเดียว
ยคนน้อยไม่เจอที่
พี่เทียนต้มให้น้องดีๆแน่ภูเขาน้อง อุบอุ่ม
ภูเขา อืม เอ้ยต้องไปนี่ เอ้ย อ้าวไอ้ยาเห็ดพัง
น้องชายจะให้ภูเขาอายพัง
ต้อง คุ้มคุ้มไว้แล้วให้ให้เป็นระเบียบ
น้องชายไปจ่ายตลาดเอารถไปจ่ายตลาดน้องชาย อ่ะ
เต็งเต็ง
น้องชายไปจ่ายตลาดไปเร็วไปเร็ว ไปจ่ายตลาดดีๆ แอน
ตกแต่งไหม แต่ง แต่งก็เลยเอามา เออพี่เดียเดียเนี่ย
เด็ดยังครับโอ้
เออเจ๊เจ้า มันแค่เห็นมันอยู่ตรงนั้นนะ
พี่เสียเหรียญสิบแก้ว มันกับบาดมือตัวเหรียญสิบแก้ว
มันแค่มาจับไปไปมันแค่จับมุดนั่น
ครับ
มันแค่มาจับไปไปมันเลย
น้องไม่เหรียญบ่
ยายโอ้ยา
น้องชายจะกวนหมู
เบิ้งภูเขาลุงแท่น เบิ้งภูเขาลุงแท่น
ใช่ โอ้งามแต่ว่าภูเขาไหม
คนละชีพ
อีหลาอย่าเฮ็ดหมู
บูเลง
เอออย่ากวนหมู
ให้เขาขึ้นดิ
ไปขุดดินขุดดินไปขุดดินต่อ
เอาขึ้น เอาขึ้นหยุด
เขาที่หาไป
โอ้ โอ้ ตีตี
ตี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 รถเข็นไปแล้วรถเข็นไปแล้ว
แก ทำไมอยากตาพอดีค่ะ
ครับ
ทำไมอยากดีพอดีครับ ดูไม่อยากดีสวัสดีครับ
ครับ
ผมมาตัว
โสมันตก มันไม่ติดราคาบ่รถแมคโครเหรอ
คือบ่มี บ่มี ตี
อืม
ตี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  อันนี้ตัวแล้ว ตัวแล้ว แล้วตัวแล้วครับ
ครับตกแล้วครับ
พี่เทตัว ตัวแล้วตัวแล้ว เอ๊ะเอ๊ะพี่เทงตอนนี้เล่นได้หนี
พี่เทมาซอยน้องแน่ เอารถเคนซอยน้องแน่
ดู แล้วก็ต่อ
รถโคน้องตกแล้ว
ตีตีตีโซอี
ซอยน้องแน่รถโคน้องตก
ตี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 
ตัว
ตูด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 
ตี
ลงมา
เลือดตรงเส้นตัวได้สมบูรณ์ทำงานของตัว
ตูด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 ต
โอ้ยูยายเห็บ
ด
แต่ตรงนี้มันน่าจะเอาอ่ะ ติดไม่มาคือเสียงเบาคนแดงพี่แทง
ครับ โอ้มันของแล้วลูกมันของแล้ว ว้าน
อืม อืม
ตูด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 
บางคนจะไปหัวเวียน
ครับ ตูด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 
เอาก็ไม่ใช่แก้ว
เงี้ยวะ
กลับบ้านเองก็นะ ตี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 นี่นี่ใช่คนที่ใช้ไหม ฮะนี่ใช่คนที่ใช้เธอไหม ใช่ไหม ฮะใช่คนที่เพื่อนเธอไหมเนี่ยน่ะ ฉันเอามาให้น่ะ เมื่อกี้มันตกเฮ้ยตรงนั้นกำลังตกเฮ้ยไม่ได้ตัว มานะนะ
จ้อยกัน
ตูดตู
จ้อยจ้อย
ด
ไฟจะไล่
โอ้ โอ้
มันแค่ได้สมมติมันแค่ขายของแบบนี้เลย
ครับ
มันแค่ขายของ
โอ้ย
แท่งขายของ
สองสองสอง
อ๋อ
อายุของจ้า
สองสองมันประมาณประมาณ
มีรถคันใหญ่ด้วยวันไหนนะคะ
มีรถคันใหญ่ด้วยโอ
วันนี้เลย้จ้าเอาไปหมดเลยอ่ะ
มีรถอะไรบ้างนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สิไปใช้กันนะนะสิไปใช้คือคนใส่ตะกร้า
เอาไปหมดเลย แล้วสมมติโจรขโมยไปหมดเลย
อาสิไปใช้คือคนใส่ตะกร้ากันนะ
ลูกค้าลูกค้าได้นั่ง
โอ้ลูกค้ามาซื้อของ
ว่าแม่นอันเนี้ยมันคือโจรขโมยของแบบนี้
โอ้โจรขโมยของ
อันเนี้ยอันเนี้ยลูกค้าที่ขาย
เหรอ
ไม่ชื่อของคนไปแล้วเด้อ
ครับมาซื้อของ
คนไปไป
มาซื้ออีหยังแน่น้องไม้มาซื้ออหยังแน่
ไม่
ของเด่น
ลงลงเลย
มาซื้อของเล่น
แล้วรถโจรก็ได้ไปแล้วเด้อ เอารถไปนั่งเนี่ยรถ
อ่ะอยาอยา
ก็ให้เราบอกให้ไป
น้องไม้ก็เลย เล่นตาขายของน้ำกันตัว
บ้านโจรทุกทีเด้อ บ้านโจรทุกทีนู่น
<laughs>
เอามาให้แล้วเห็นไหม
เฮ้ย นี่ทำอะไรอยู่ ซื้อของครับ เอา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  แถวนี้ไม่ใช่
นั่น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 
แถวนี้ขายของอยู่ น้องแค่จะขายของ
ดูว่าเบี้ยว่าเบี้ยนี่เบี้ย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 
แม่ขอตัวไปเอาข้าวมาป้อนเด็กๆ
ให้น้องเนี่ย
น้องแค่ขาย
ก่อนนะคะเรา
ให้น้องเนี่ยนั่นไหม
น้องน้องน้อง
คลิปนี้ปล่อยให้เด็กๆเล่นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ฟัง